สวัสดีครับทุกคน จุงกะแมวบองโอน จุงกะนุเมะแซบไซยือเลลคือเก่า อันนี้มา สงอรฮีง ต้มอึ่งครับ อึ่งยาง ฮีงเจร ภาษาเขมรเรียกฮีงนะ ฮีง ภาษาส่วยเรียกกวด กวดเจร กวดโปรด ต่าง เรียกต่างกันเนาะ สงอรฮีงนะ จูมปึ้ล แล้วก็ใส่ไอ้ใบอันนี้ด้วยนะ <coughs> ใบหูเสือ คลากระตอเละนะ ภาษาส่วยเรียกคลากระตอเละ ภาษาเขมรเรียกอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ อบใส่คลากระตอเละ แอมเนี่ย อ่ะ ชน อันนี้ลวก ตอนแรกลวกเอายางเอาอะไรมันออกก่อน มันไม่ไข่นะ มีแต่แมงเม่า อ่ะ มา เห็นไหมทุกคน เห็นไหม ใส่ใบหูเสือ ใส่กะเพรา สุดยอด ตบท้ายด้วยข้าวคั่ว เบิดเท่านั้นแนวแซ่บ <laughs> ที่อื่นแกงยังไงไม่รู้ แต่ผมเองนะ ตัวผมเอง ด้วยความชอบตัวเองอะ แกงแบบนี้อร่อย ใส่ใบหูเสือ คลากระตอเละ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกออกไปต่างหาก คลิปต้มนะจะได้ลงก่อน อึ่งยาง อึ่งยางภาษากลางเนาะ ภาษาเขมรก็ฮีงเจร ภาษาส่วยก็กวดเจร เอ็มอันโดแต่ฮาเรลเนาะ หยิบมันปวงนี่ หยิบปวงจ้าง <laughs> ไป ไวน์ขาว ถ้าต้มใส่ข้าวคั่วเนี่ยจะออกหอมๆ นะ สดผักก่อนนั่นแหละ ถ้าอึ่งเผาอึ่งปากขวดในตัวใหญ่เนาะ กดโรดนะ หินโกรดนะ ตัวใหญ่ไม่ตัวเล็ก กินทั้งตัวเลยเพราะว่า เอากี้เอาไส้ก็ปรุง เขาออกหมดแล้ว ตอนต้มรอบแรกเห็นไหม ต้มสูตรนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ให้แต่มีตัวเป็นหมด หม้อ แต่ละคนรสชาติไม่เหมือนกันเนาะ ทำแล้วก็ชิมมาก่อนเด้อทุกคนเด้อไม่ใช่ว่าทำตามหมดแล้วก็ว่าไม่อร่อย ชิมดูถูกปากปากใครปากมัน หลักๆใส่แค่นี้แหละที่ผมทำแต่อร่อยจริง ใบหูเสือ ถ้าใส่ใบหูเสือก็ไม่ต้องใส่ใบมะขามเยอะ แต่ถ้าชอบเปรี้ยวๆก็ จัดไปครับเครื่องเน้นๆเหมือนผมเนี่ยเน้นๆเลย ที่ต้องใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วพริกผงด้วยนะ ก็มันเผ็ดแล้ว เผ็ดแล้วก็ไม่เลยไม่ใส่ ข่าตะไคร้ใส่เป็นต้น นี่เปิดให้ดู ตัวใหญ่สุด <laughs> เห็นไหมครับ เน้นๆเลย กะเพรานะถ้าได้กะเพราบ้านเนี่ยสุดยอดเลย สุดยอดเลย สมคำล่ำลือ โล 350 แพง อึ่งเผาอึ่งปากขวดนะ ไม่ใช่อึ่งยาง อึ่งยางโลเท่าไหร่ไม่รู้ แต่อันนี้ได้มาฟรีครับ มีใบหูเสือเนี่ย มันจะเหี่ยวๆ ลงเงี้ย ต้มเขียดอีโม่ง เขียดตะนาก็เขียดอีโม่งเลยเนาะ เขียดใหญ่อะ ไปแล้วครับทุกคน ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ อุ้ย ឆ្ងាញ់ណាស់ ណែបងប្អូន។